สวัสดีครับ แปลงนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดหวานสยามรูบี้ควีนหรือ ข้าวโพดราชินีทับทิมสยามนะครับข้าวโพดที่กินดิบได้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราต่อระบบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมแปลงเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาหยอดเมล็ดกันนะครับ ข้าวโพดพันธุ์นี้ สามารถที่จะกินดิบได้เลยนะครับอายุการเก็บเกี่ยวที่ประมาณ65วันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้หยอดเมล็ดพันธุ์นะครับ เขาเรียกว่า แจ๊บ หรือแล้วแต่คนจะเรียกนะครับจุ๊บอะไรกันแล้วแต่ นะครับ มันสามารถอ้าปากได้ หยอดเมล็ดพันธุ์ลงทางนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่เรา เชื่อมขึ้นมาทำขึ้นมาเป็นพิเศษที่ระยะประมาณ 2-3 เซนในระดับความลึกของเมล็ดพันธุ์ที่หยอดลงไป นะครับ เมล็ดพันธุ์ฝังกลบประมาณ 2-3 เซน ส่วนตัวนี้ เป็นเซ็นเซอร์วัดระยะห่างแต่ละต้นนะครับ ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 30-50 เซนโดยประมาณนะครับ ตัวนี้เวลา จิ้มลงไปก็เป็นทำหน้าที่วัดระยะ แล้วก็สามารถใช้เป็นตัวสำหรับปิดเปิดปล่อยเมล็ดพันธุ์ได้ นะครับ ตัวนี้ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานแดง ตัวนี้เป็นสารป้องกันแมลง ใต้ดินสำหรับคลุกเมล็ดพันธุ์นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องใช้ก็สภาพอากาศสภาพแวดล้อม ประเทศไทย จะไม่ใช้เลยทีเดียวก็คงจะ ไม่ค่อยได้ผลผลิตที่ดีนักเนื่องจากเดี๋ยวเวลาหยอดลงไปกว่าเมล็ดจะงอกก็จะมี มดมีแมลงใต้ดินมากัดกินนะครับ สารเคมีพวกนี้ มันจะย่อยสลายเสื่อมสลาย หมดฤทธิ์ ไปเองภายในระยะเวลาประมาณ 7-14 วันนะครับ เป็นสารเคมีที่ มีการขออนุญาต ถูกต้อง นะครับไม่ใช่ยาเถื่อนนะครับ นี่ครับ ใช้แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยให้มิดชิดนะครับ ควรใส่ถุงมือด้วยนะครับเวลาใช้พวกนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปล้างมือ หลังจากเสร็จ เข้ากัน อาจจะมีสการเติมน้ำลงไปสักนิดหน่อยเพื่อที่จะให้ ตัว เคมีเกาะกับเมล็ดพันธุ์นะครับ แบบนี้เราก็พร้อมที่จะนำไปหยอดลงในแปลงปลูกได้แล้วไปเลยเริ่มงานกันเลย ก็หยอดเมล็ดพันธุ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวก็ รดน้ำ รออีกสักประมาณ 3-5 วัน ก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นแล้ว แล้วเรามาติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่เราหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดไปแล้วนะครับเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ สักวันละครั้งนะครับ หลังจากนี้ไป 3-5 วัน ข้าวโพดก็จะงอกขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆให้เราได้เห็นนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรเป็นระยะระยะนะครับ หากชอบ ก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ